สรุปมาให้ฟังกับการเพิ่ม Longevity ครับ Longevity เนี่ยคือการใช้ชีวิตที่มีอายุยืนยาวและสุขภาพดีครับ หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อที่เรียกว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยครับ ซึ่งหมายถึงการดูแลตัวเองให้ดูเด็กกว่าวัยนั่นเองครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าความชราเนี่ยไม่ได้เกิดจากอายุที่มากขึ้นเพียงอย่างเดียวครับ แต่ยังหมายถึงสภาวะความเสื่อมของร่างกาย รวมไปถึงความเจ็บป่วยต่างๆ อีกด้วย การดูแลในแบบเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเป็นการดูแลตัวเองในระดับเซลล์ครับ พูดง่ายๆคือเซลล์ของเราก็ต้องแข็งแรงนั่นเองครับ และวิธีการที่ทำให้เซลล์ของเราแข็งแรงได้นั้นครับ ก็ต้องดูแลในด้านของสารอาหารครับ ก็จะมีกรดอะมิโน วิตามินเกลือแร่ ฮอร์โมน สารสื่อประสาท แล้วก็สารแอนตี้ออกซิแดนต์ครับ และเมื่อเซลล์หรืออวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยมีสารเหล่านี้อยู่ในระดับที่สมบูรณ์สูงสุดครับ ร่างกายของเราก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่ และการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองแหละครับ เมื่อโครงสร้างระดับเล็กที่สุดของเราเนี่ยแข็งแรงก็ส่งผลให้ร่างกายของเราและระบบต่างๆเนี่ยแข็งแรงตามไปด้วยนะครับ แน่นอนว่าผิวพรรณรอยเหี่ยวย่นริ้วรอย จุดด่างดำต่างๆเนี่ยก็เกิดจากระดับเซลล์เช่นเดียวกันครับ เมื่อเซลล์ของเราแข็งแรงอ่อนไหวนะครับก็จะส่งผลให้สุขภาพผิวของเราเนี่ยสดใสแข็งแรงไร้ริ้วรอยได้เช่นเดียวกันครับ Sharisma Drinkable Vitamin ครับเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจสุขภาพของเราตั้งแต่ระดับเซลล์ครับด้วยการคัดเลือกสารสกัดระดับโลกที่มีผลงานวิจัยรองรับอย่าง Telos เก้าสิบห้า ครับซึ่งเปรียบเสมือนกุญแจที่ไขเข้าสู่การชะลอวัยระดับเซลล์ได้อย่างสมบูรณ์ครับมั่นใจด้วยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากผู้บริโภคจริงอย่างต่อเนื่องว่าอายุเซลล์เนี่ยสามารถลดลงได้สูงสุดถึง แปดจุดห้า ปีครับและยังทำงานร่วมกับราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระอย่างแอสตาแซนทินครับและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์อื่นๆอีกกว่า สิบเจ็ด ชนิดครับและการมี GOS เพื่อให้ดูดซึมได้ง่าย จึงทำให้ Sharisma เป็น Drinkable Number one Antioxidant Vitamin ครับ